ผมมีความเชื่อส่วนตัวอยู่อย่างหนึ่งว่า ความดีที่ยิ่งใหญ่ จุดเริ่มต้นคือจากความดีที่เล็กๆดังนั้นเราในสังคมเนี่ย
อืม
ถ้าเรามาช่วยกันทำคุณงามความดีเริ่มตั้งแต่การคิด
ครับ
ขอให้คิดดีๆ เวลาคิดต่อการคิดทุกเรื่องให้ความดีเกิดขึ้นในวิธีคิด วิธีพูด การพูดการจาต่อกันต่อตัวเองด้วย ก็ขอให้มีความดีเติบโตขึ้นในใจ แล้วก็การลงมือปฏิบัติต่อกัน ควรมีความดีเป็นสิ่งหล่อเลี้ยง เพื่อให้ความดีตรงนี้เติบโต โดยธรรมชาติที่จากตัวเราก่อน ดังนั้นเมื่อความดีเล็กๆเติบโตขึ้นเป็นความดีที่มีพลังจากตัวเราละ ผมว่าไม่พอ
อืม
เราต้องช่วยกัน อย่าเก็บความดีไว้เชยชมเพียงลำพัง
ครับ
จงให้ความดีได้ ออกไปสู่ ออกไปนอกบ้าน นอกบ้านตัวเรา
อืม ครับ
แล้วมีการจับมือ มีการยิ้มให้กัน แล้วก็จูงมือความดีที่เราปลูกสร้างขึ้นมาด้วยตัวเรา
อืม
และพลังของความดีมันกระจาย
อืม
จะแพร่ขยายเป็นความ เป็นมหกรรม
ครับ
ของความดี
คือคิดดีรู้สึกดีคนเดียวไม่พอต้องสื่อสารสิ่งดีๆเหล่านั้นไปสู่สังคมด้วยไปสู่คนอื่นด้วย
ใช่ครับผม
ครับอ๋อนี่คือ
ก็ขอฝากเรื่องของการทำความดี เราอย่ามองว่าความดีเนี่ยควรจะยิ่งใหญ่ทีเดียว เราเริ่มต้นดีเล็กๆ เล็กๆ แต่งดงาม พอความเล็กๆงดงามเกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วความดีก็จะเติบโตโดยธรรมชาติเอง ตรงนี้ขอฝากทุกท่านทุกคนไว้
ครับผมขอบพระคุณท่านอาจารย์มหาวิรพันธ์ชุติปัญโยมากนะครับสำหรับท่านอาจารย์ขวัญชัยนะครับขออนุญาตพระอาจารย์ฝากสองเรื่องหนึ่งก็คือส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องไม่มีพระพุทธเจ้าบนดาวดวงอื่นของสำนักพิมพ์ Three Wisdom เล่มนี้นะครับพระอาจารย์มีอะไรจะฝากแล้วเดี๋ยวขอต่อท้ายด้วยประเด็นที่ได้ถามไว้เมื่อสักครู่นะครับกราบพระธนานิมนต์ครับ
ครับสำหรับ ตัวผมเองก็อยากจะพูดถึงคุณค่า นะอยากจะฝากคุณค่าเพราะว่ากลุ่มเพื่อชีวิตดีงามทำอันหนึ่งขึ้นมาในวิถีชีวิตของคนด้วยกันคือ เพิ่มคุณค่าให้กับ แต่ละคนที่ลืมว่าตัวเองมีคุณค่า เพราะจากที่ได้อบรมมาเยอะเนี่ยทำให้เห็นว่าบางคนมองไม่เห็นคุณค่าแม้กระทั่งตัวเอง
อืม
บางคนสูญเสียคุณค่าในความเป็นตัวเอง
ครับ
เราก็พยายามที่จะบอกว่า อย่างน้อยคุณก็ยังมีคุณค่าคุณค่าของคุณคือลมหายใจที่หายใจเข้าหายใจออกนั่นคือลมหายใจแห่งคุณค่า
อืม
ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนลมหายใจนั้นให้ดี
อืม
คุณก็จะใช้คุณค่าของชีวิตให้ดีขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนลมหายใจนั้นให้ ปล่อยแต่ คาร์บอนไดออกไซด์ออกมาคุณก็จะเพิ่มมลภาวะให้กับโลกแล้วนี่คือคุณค่าของชีวิตซึ่งกลุ่มพยายามจะบอกว่าทุกคนมีคุณค่าอยู่ที่คุณจะเปลี่ยนคุณค่าที่ได้มานั้นไปในทางไหนงั้นเราฝากไว้
อืม ครับ อื อันนี้คือภาพรวมทั้งหมดทั้งในส่วนของหนังสือด้วยนะครับมีความน่าสนใจที่ซ่อนอยู่ในหนังสือไม่มีพระเจ้าบนดาวดวงอื่นและพระอาจารย์ก็ฝากในเรื่องของการทำชีวิตให้มีคุณค่ากับคนอื่น ชีวิตจะมีคุณค่าหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าคุณกำลังฆ่าตัวเองโดยขอระฆังหรือคุณกำลังทำสิ่งที่มีคุณค่าให้กับสังคมอย่างที่พระอาจารย์ทั้งสองรูปได้กำลังทำมา ในส่วนของกลุ่มเพื่อชีวิตดีงามต้องย้ำว่าปัจจัยสองประการที่ทำให้กลุ่มได้เติบโตมาจนทุกวันนี้ สิบเอ็ด ปีเพื่อชีวิตดีงามปัจจัยเบื้องแรกคือกัลยาณมิตรเราทั้งหมดมีพระพุทธเจ้าเป็นกัลยาณมิตรได้บวชเรียนได้ศึกษาลำดับถัดมาเราได้เข้าอยู่ในสถาบันการศึกษาที่ดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้รับการสั่งสอนศึกษาจากครูบาอาจารย์ที่ดีๆยกตัวอย่างอาจารย์โสรีโพธิแก้วอาจารย์วินานวลักษณ์ที่มาจุดประกายการใช้กระบวนการจิตวิทยาการให้คำปรึกษาแบบกลุ่มในการอบรมถ่ายทอดพระพุทธศาสนาที่มีผู้เรียนรู้เป็นศูนย์กลางหลังจากนั้นเรามีปัจจัยภายในที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการนะครับเรารู้จักคิดด้วยตัวเองมีกัลยาณมิตรภายนอกปัจจัยภายนอกมาแนะนำดีแล้วเราก็มีปัจจัยภายในที่ดีคิดดีด้วยและเราก็เรียนรู้พัฒนาตนด้วยการช่วยคนพัฒนาทำงานเป็นกลุ่มประสานจุดแข็งของแต่ละคนเอามาผสมประสานกันช่วยทำให้จุดอ่อนของแต่ละคนดีขึ้นและทำให้จุดแข็งที่แข็งเกินไปของบางคนได้อ่อนโยนลงด้วยนั่นคือสิ่งที่เราเรียนรู้มาและเราวันนี้กำลังถ่ายทอดกระบวนการ เรียนรู้พัฒนาตนด้วยการช่วยคนพัฒนาสู่สังคมโดยได้รับมหากัลยาณมิตรคือการสนับสนุนอย่างดีจากท่านอาจารย์เจ้าคุณวิจิตรธรรมาภรณ์อาจารย์เจ้าคุณเมธีสุทธิกรโดยสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความมั่นคงแห่งสถาบันชาติพระศาสนาพระมหากษัตริย์วันนี้ท่านอาจารย์พระครูสิริภารการประธานที่ปรึกษากลุ่มเพื่อชีวิตดีงามก็ได้เมตตาดูแลบอกเล่าให้ญาติโยมฟังว่าตั้งแต่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมวัดสะเกษกลุ่มเพื่อชีวิตดีงามจากการอบรม เยาวชนประชาชนทั่วไปธรรมดาวันนี้เรามีโอกาสได้ไปอบรมในโครงการส่งเสริมความมั่นคงของสถาบันพุทธศาสนาในจังหวัดชายแดนภาคใต้อบรมพระอบรมเยาวชนอบรมประชาชนซึ่งเป็นโอกาสที่เราได้แสดงความเสียสละ ความเสียสละของพระธรรมทูตอาสาในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ท่านลำบากอยู่ทางโน้นความเสียสละของพระวิทยากรกลุ่มเพื่อชีวิตดีงามหลายๆรูปเช่นตอนนี้ท่านมหาชาลีกัลยาณญาโนรองประธานฝ่ายเลขานุการกลุ่มก็ยังปฏิบัติหน้าที่กับน้องๆหลายๆรูปไม่ว่าพระอาจารย์มหาอภิชาติไม่ว่าพระอาจารย์คิมหันพระอาจารย์สมชายอยู่ที่นั่นแม้แต่อุบาสกเช่นพี่โจ้ก็ยังเสียสละทุ่มเททำงานอยู่ที่โน่นเมื่อวาน ก่อนมีระเบิดที่ ซี เอส ปัตตานีพระอาจารย์คงทราบข่าวนะครับพี่โจ้ก็โพสต์ขึ้นเฟซบอกว่ารอดตายเพราะความงก คิดจะไปพักโรงแรมแต่ว่าบังเอิญแพงไปหน่อยกลัวเปลืองงบสำนักงานส่งเสริม ก็เลยตัดสินใจไปพักวัดก็เลยรอดจากระเบิดมาอันนี้ก็เป็น ข้อดีที่ไม่นึกว่าจะเกิดขึ้นเพราะความงกนะครับฉะนั้นก็ที่บอกเล่าเนี่ยเพื่อให้ญาติโยมรู้ว่าคนเราตั้งใจทำดีแค่ไหนอย่างน้อยถ้ามีคนที่ให้กำลังใจให้การสนับสนุนไม่ว่าจะทางใดก็ตามนะครับความคิดกำลังด้านอื่นๆที่ให้ได้นั่นจะทำให้คนดีไม่โดดเดี่ยวสุดท้ายวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทางสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมโดยท่านอาจารย์เจ้าคุณวิจิตรธรรมาภรณ์และอาจารย์เจ้าคุณเมธีสุทธิกรที่ทำให้วันนี้กลุ่มได้มีการทำงานที่เผยแผ่ในวงกว้างเป็นประโยชน์กับสังคมได้สื่อสารความคิดความดีผ่านโครงการพุทธยันตีเพื่อชีวิตดีงามเขียนความดีสู่สังคมและโครงการอื่นๆเช่นแปดสิบสี่ภาษาแปดสิบสี่องค์กรพัฒนาด้วยธรรมะพุทธยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตื่นรู้และขอขอบคุณคณะที่ช่วยกันจัดนิทรรศการ สิบเอ็ด ปีเพื่อชีวิตดีงามเริ่มด้วยท่านอาจารย์มหาคำพลและทิจิตโตคณะอำนวยการของกลุ่มเพื่อชีวิตดีงามที่ได้ทุ่มเทไม่ได้หลับไม่ได้นอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำบอร์ด สิบสี่ อันมาตั้งไว้ตรงนี้เพื่อสื่อสารความดีสู่สังคมดีมทีมดีมธรรมที่มีจิตอาสาช่วยกันคัดรูปเลือกรูปทำให้วันนี้งานเรียบร้อยพระอาจารย์มหาขวัญชัยกิติเมธีเจ้าของนามกิติเมธีพระอาจารย์วิรพันธ์ชุติปัญโยเจ้าของนามปากกาชุติปัญโยที่นำหนังสือธรรมะทั้งหมดมาเผยแพร่และคุณบีจากสำนักพิมพ์ทรีวิสดอมที่เปิดโอกาสให้พระได้นำหนังสือไม่มีพระเจ้าบนดาวดวงอื่นมาแจกเป็นธรรมทานในวันนี้และวันพรุ่งนี้เป็นจำนวน ยี่สิบ เล่มเป็นครั้งแรกบนดาวดวงนี้ที่หนังสือเล่มนี้ได้ปรากฏออกมาในบรรณพิภพและสุดท้ายขออนุโมทนาขอบคุณจริยธรรมชาแนลสื่ออาสานำทำดีที่ได้มาร่วมผลิตรายการดีๆร่วมกับกลุ่มเพื่อชีวิตดีงามเบื้องหลังผู้สนับสนุนเช่นน้ำดื่มตราสิงห์น้ำดื่มปีอิงและตลอดจนญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่ได้ร่วมกันทำให้วันนี้สังคมไทยยังคงมีกลุ่มพระจิตอาสาดีๆที่ทำดีด้วยความตั้งใจเพื่อชีวิตดีงาม เพื่อสิ่งที่ฝันใฝ่อันไกลอยู่ชีวิตต้องต่อสู้รู้ใช่ไหมดีไม่ดีเรารู้อยู่แก่ใจงามที่เราต่างได้ร่วมทางกันทางเพื่อทำทำเพื่อทางทุกย่างก้าวชีวิตจริงเรื่องราวใช่ในฝันทางเดินอาจเปลี่ยนไปแต่จุดหมายจุดเดียวกันเพื่อชีวิตดีงามอยู่อย่างนั้นและมีทุกท่านเป็นคนสำคัญเสมอไปไม่ว่าเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังถ้าเรารวมพลังกันทำดีความดีจะอยู่คู่สังคมไทยสมเจตนารมณ์ของหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระอาจารย์ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชที่อยากให้ความดีอยู่คู่สังคมไทยในการปฏิบัติงานของสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความมั่นคงแห่งสถาบันชาติพระศาสนาพระมหากษัตริย์ขอกราบขอบคุณพระอาจารย์ทั้งสองรูปที่มาร่วมรายการ Face to Face แบบ Face Face ตอนอัปเดต status ธรรมะกับสองพระนักเขียนวันนี้นะครับหวังว่ารายการนี้คงไม่จบเพียงวันนี้โปรดติดตามความเคลื่อนไหวคืบหน้าต่อไปจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ บี แอล จี ดอท เน็ต Facebook เพื่อชีวิตดีงาม และ Facebook จริยธรรม Channel รวมทั้งจริยธรรม ดอท คอม ขออนุโมทนาท่านผู้สนใจรับชมทุกท่าน ขอให้มีความสุขความเจริญในวาระอาสาฬหบูชา พุทธยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการเกิดขึ้นของพระสงฆ์ขอธรรมะจงมุ่งตรงสู่จิตใจของท่านผู้ชมทุกท่าน ขออนุโมทนาเจริญพร